สารนารู ในโฮ สานารู รู สารนารู สารนารู
งาดำมีสรรพคุณและประโยชน์มากมายต่อร่างกาย ดังนี้ สรรพคุณและประโยชน์ของงาดำ ชะลอความแก่และคงความอ่อนเยาว์ บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ชุ่มชื้น ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ซ่อมแซมและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิวหนัง บำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยให้ผมดกเงางาม ป้องกันผมหงอก เพิ่มพลังงานและความแข็งแรงของร่างกาย ข้อดีของงาดำ มีสมุนไพรที่มีสรรพคุณสำคัญต่อร่างกาย ช่วยบำรุงผิวหนังและผมให้แข็งแรง ช่วยลดอาการเหนื่อยง่ายและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพิ่มพลังงานและความแข็งแรงของร่างกาย ข้อเสียของงาดำ อาจมีผลข้างเคียงหรือแพ้ง่ายกับสารสกัดจากงาดำ ควรใช้งาดำในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนการใช้งานเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น การใช้งาดำควรทำการวิจัยและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดและป้องกันผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม